สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไป เหมาสระกันนะครับ วันนี้นะครับเราเหมาสระของป้านะฮะ
โอ้โห
500 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า
แน่นอนจริง
จะคุ้มไม่คุ้มนะครับ นะทีมงานนะฮะมานะบ้านนอกซาวนะครับนะทีมงานบ้านนอกซาววันนี้ นะนำทีมโดยทบ2นะครับ นะทบ2นะฮะล่าสุดเพิ่งจับใบแดงทบ2ไปนะครับ นะวันนี้ก็มา เหมาสระนะครับ นะดูครับสภาพบ่อครับ500 บาทนะครับโอ้โหเจ้าของบ่อนี่ป้าผมเองนะฮะ นะคิดราคาแบบกันเองกันเองนะฮะดูจากสภาพในบ่อแล้ว นะไม่มีผุดเลยสักตัวฮะเดี๋ยวมาดูครับผลงาน ว่าจะได้กันกี่ตัวฮะนี่ครับทีมงาน เตรียมเพื่อจะ ดึงน้ำออกนะฮะนี่ครับหนุ่มกล้องและนี่ครับแหมใบดำฮะหนุ่มแมนนี่จับได้ใบดำนะหนุ่มกล้องก็ใบดำนะ แต่มีอยู่คนนึงนะครับที่เป็นทบ2นะครับ นะใบแดงนะฮะ นะสังกัดเพชรบูรณ์นะครับนะดูครับจังหวะนี้ กำลังรอน้ำยุบนะฮะนี่ครับปล่อยน้ำออกมาเนี่ยครับโอ้โห นี่ฮะโอ้โหนี่ครับทบ2ฮะกำลัง <laughs> นะควานเอาเศษหญ้าเศษขยะออกนะเพื่อให้น้ำไหลเนี่ยดูครับโอ้โหบ่าวนัดก็มานะครับ บ่าวนัดนี่เป็นจอมหว่านแหเลยนะครับ ดูครับโอ้โห น้ำยังไม่ทันจะแห้งครับแต่ลงกันแล้วครับดูครับอุ้ยเริ่มมีตัวฮะ โอ้โหนี่ครับหนุ่ม <laughs> โอ้โหจะไม่ได้ยังไงฮะเนี่ย นะทั้งจับทั้งหว่านครับแหมเมื่อสักครู่นี่เห็นตัวเลยนะฮะหนุ่มแมนนี่สัมผัสปลาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า500จะคุ้มไหมแต่ดูจากที่ นะ คนลงไปในบ่อแล้วบอกมีตัวนะครับมีตัว นะจะคุ้มไม่คุ้มนะเดี๋ยวรู้กันนะครับวันนี้ นะตอนนี้ก็น้ำก็ลึกด้วยครับโคลนก็เลนก็เยอะด้วยฮะ นะเหยียบลงไปนี่ครึ่งนะน่องเอ้า โอ้โหเห็นเงียบๆมีเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับว่ามีคำปลามาได้นะฮะ เนี่ยครับหนุ่มกล้องน่าจะเอา กระแป๋งเอาไปใส่ปลานะครับเดี๋ยวจะดูครับว่าได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ แต่มีตัวครับมีตัวแน่แน่นอนนะฮะ แหนดูกองเชียร์ เอาใช้วิธีลากกันเลยฮะ
ยกไปก่อนยกไปก่อนยกไปก่อน
หลังจากที่ น้ำไม่แห้งสักทีครับใช้วิธีลากเลยอ้าวหนุ่มซันได้แล้วครับ1ตัว นี่ครับตะเพียนครับตะเพียนขาวสวยๆนะฮะ นะดูหนุ่มแมนทบ2แหมทบ2ผมนี่ไม่ค่อยขยับเลยฮะแต่ได้มานะครับ1ตัวฮะ แหม เอา <laughs> หนุ่มแมนทำอะไรโอ้โหดูครับแหม 4 คนนี่นะฮะโอ้โหจอมเลยนะฮะหาปลานี่ต้องยกให้เขาอุ้ย
ให้พ่อเห็นความสำเร็จของลูกสักทีเฮ้ย
โอ้โหทบ 2 ทบ2เหมือน
บอลโชว์ให้พ่อเห็นหน่อยลูก
จะจับได้นะครับ เหมือนจะจับได้ครับเดี๋ยวดูครับว่าจะได้ตัวอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
ตัวยังใหญ่ฮะแต่เอาไม่อยู่ครับทบ2เอา โอ้โหอย่างนี้คุ้มฮะอย่างนี้คุ้ม500ฮะถือว่าคุ้มฮะ ดูครับแต่มันเป็นเลนฮะเลนมันลึกมากฮะ เลยมันจับยากไปนะโอ้ยโอ้โห
อุ้ย
แม่มีตัวครับอย่างนี้นี่เอาเรื่องฮะโอ้โหแต่ทบ2บาดเจ็บแล้วครับ โอ้โหเอาหนุ่มกล้องก็ได้ครับนี่ ดูครับจังหวะนี้
เฮ้ย
ได้มาอีก1ตัวครับโอ้โหแล้วดู มีโอกาสจะได้อีกไหม แม่ใบดำ2ทบ2 1นะฮะ นะ <laughs> ลุมจับปลาครับจังหวะนี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวใหญ่ตัวเล็กครับ แต่ว่าได้ไปแล้ว3นะฮะได้ไปแล้ว3เดี๋ยวจะให้ดูในกระถางนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวโอ้โหแต่ดู
โอ้ยเฮ้ยกล้องเว้ย
หนุ่มกล้องครับดูหนุ่มกล้องฮะ
โอ้โหเรียบร้อย
มาอีก 1ตัวครับโอ้โห เอาเรื่อง
มา
โอ้โห
เฮ้ย
เอา
ไอ้บ้า
โอ้โหมือไม้อ่อนนะแต่ก็ยังเอาไว้ได้ยังเอาไว้ได้ยังคว้าไว้ได้ครับโอ้โห เกือบไปเอาลงไปอีก1นะฮะ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูปลาในถังครับเอาตอนนี้ได้มา3ฮะ
โอ้
ข้างล่างอีกตัวไปอีก1 เอ้าโอ้โหหนุ่มซันได้มาอีก1ครับ
เอาแล้ว
สงสัยจะคุ้มแล้วครับ500 บาทนี่นะฮะเห็นน้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับโอ้โหถือว่า
เฮ้ยนั่นมันลอยปากบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บอยู่นะ
มีตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวฮะเป็นสระที่ทุกคนมองข้ามไปนะครับนะแต่ว่า ลูกชายผมครับทบ2นี่อยากหาปลาเอ้าโอ้โหเจออีกตัวฮะดูนะครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นหรือเปล่าโอ้โหข้างหลังหนุ่มแมนนะ
ตีนะ เฮ้ยแมน เฮ้ย
ขึ้นให้เห็นเลยครับ
ออนไว้กล้องเว้ย
อ้าวหนุ่มกล้องได้อีก1ครับโอ้โหดูตัวสวยๆครับแหมไซส์สวยฮะ โอ้โหหนุ่มกล้องนี่จับปลาเก่งมากนะฮะเนี่ย
ไอ้กล้องมันแน่ไวหา
แม่ ดูครับแล้วฝนก็ลงเม็ดมาด้วยครับเนี่ย
มันเร็วชิบหายเลยอ่ะ
แต่เห็นปลาเยอะแบบนี้แล้วชื่นใจครับ นาเหมาไป 500บาทถือว่าไม่แพงฮะแต่ตอนแรกคิดว่าแหมปลาผมนี่ขูดเนื้อเลย
ไอ้หนูไปเอาสวิงมาไอ้หนูเดินไปเอาสวิงมา
นะแต่พอเห็นปลาที่เด็กๆจับได้แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวฮะ โอ้โห เอาอีกแล้วซันได้อีก1ตัวครับโอ้โห
ตัว เยสั้นก็เลี้ยงปลาตัวใหญ่ครับ
รุ่นพี่ทหารเกณฑ์นะฮะนายอยู่ทหารบกมท36นะฮะเพชรบูรณ์นะฮะ
ลงหม้อ
และดูกองเชียร์ครับโอ้โหเยอะมากเลยฮะ มาดูผลงานครับโอ้โหดูครับนี่ฮะหนุ่มซันนำมาโชว์นะครับ
ของแท้
โอ้โห มากมายเลยทีเดียวฮะตอนนี้กำลังล้างเอาอันนี้ออกนะครับ ตัวที่1นะฮะ เนี่ยฮะล้างเอาโคลนออกแล้วตัวที่2ครับมาดูฮะโอ้โหมีไซส์ที่สวยครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้นะครับมาคุ้มค่ามากๆครับกับ500 บาทนะฮะกับการเหมาสระนะครับโอ้โห ลูกชายผมนี่เขาบอกว่าไปยืนดูอยู่นานแล้วนะครับบอกว่ามันมีตัวครับมันขึ้นผุดให้เห็นเลยนะครับโอ้โหดูฮะนี่ครับผลงาน วันนี้ได้ราบแน่นอนครับ